เมื่อกี้รอบไม่ตรงฮะ โอ้โหให้ได้รอบมันก่อน โอเคไปฮะ ตรงมาก ตรงมากตรงมาก <laughs> ตรงมากแม่งพลิกเลยเฮ้ยตรงมาก ตรงค้อนนี่ครับจังหวะนี้อ้าว เอาละครับผมสวัสดีวัยรุ่นชเวดากองทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับสู่เกม BeamNG.drive นะครับผม part นี้ครับต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับผมเราจะเล่นแบบค้อนนะฮะค้อนที่นี้ก็คือนี่ค้อนที่กำลังหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่นะฮะเอาล่ะต้องบอกเลยว่าหมุนค่อนข้างแรงนะฮะมีค้อนทั้งหมดด้วยกัน5อันนะครับผมซึ่งเราจะขับรถผ่านตรงนี้นะเราไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะผ่านได้หรือเปล่านะแต่ถ้าโดนค้อนตบผมบอกเลยว่ากระจุยกระจายแน่นอนนะฮะเอาละฮะค้อน5อันเส้นตรงๆนี้ถ้าโดนตบจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันนะฮะแต่ก่อนไปรับชมนะครับท่านผู้ชมฮะฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันก่อนที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งหน้าเอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเริ่มด้วยรถคันแรกผมก่อนเลยรถมาใหม่นะครับผมแหมเหมือนไฮด้าเลยนะฮะไฮด้าในแบบมาเวลนะครับโลโก้มันคล้ายๆกันเลยพวกปลาหมึกอะไรพวกนี้นะฮะเอาละ ขอใส่เต็มที่หน่อยฮะตอนนี้เปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากมีน้องขอมา จัดให้ฮะ ขอเร็ว200ครับ ขอ slow หน่อยจะรอดไหมตุ๊ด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 โอ้ยรอดครับผมยังไม่มีค้อนไหนตีได้ฮะ ตุ๊ดตุ๊ดโอ้โหเป็นไงหลบอย่างดี เฮ้ยโอ้ยโดนเช็ดเช็ดครับผม แหมนี่เวลาโดนปุ๊บมันจะ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรลอยข้ามหัวไป <laughs> ลอยแบบช้าๆนะฮะอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะนี่เป็นรถเตี้ยครับเวลาโดนตีปุ๊บมันจะบุบหน่อยนะฮะไม่มีอะไรเสียหายนอกจากโครงภายนอกนะฮะยังขับได้ปกตินะครับผม เอาผู้ชมฮะนี่คือรถที่แรงที่สุดนะครับ มาดูกัน ว่าจะ รอดไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงจัดคุมไม่อยู่เว้ยคุมไม่อยู่โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นนะ คุมไม่อยู่อะเดี๋ยว มันไวไปนะผู้ชม โอ้เครื่องดับเลยเครื่องดับเลยฮะ นี่คือเครื่องดับแล้วนะ โอ้โหไม่ได้เร่งนะครับนี่ไม่ได้ใส่เทอร์โบเพิ่มด้วย ผมมันแรงมากเดี๋ยวพาบังนะฮะ เอาล้อมันหายเลยเนี่ยเอาเพิ่งรู้เหรอ <laughs> เพิ่งรู้ว่าล้อมันหายนะผู้ชมฮะถึงว่ามันเบรกไม่อยู่ โอ้โหถ้าใส่เทอร์โบไปคือแบบไม่หยุดแน่ๆนะผู้ชมฮะ ลากยาวมาก นี่ขนาดไม่มีล้อนะผู้ชม มันรูดเร็วมากครับ ดูดิมันไม่หยุดผมกดเบรกก็เอาไม่อยู่นะท่านผู้ชม โอ้โหเวลาไม่มีล้อมันแรงมากเลยนะคันนี้ โอ้โห เอาใหม่นะผู้ชมฮะโอ้โหกว่าจะหยุดได้เลย มันแรงจัดแบบโดนตบเมื่อกี้มองไม่ทันไม่ได้ slow motion ด้วยนะฮะ เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้ปุ้งปุ๊บเหมือนมีเสียงเครื่องจะแตกนะฮะ อันนี้ความเร็ว700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผู้ชมคือสโลช้ามากนะฮะ ผมประมาณ16ดีกว่าฮะ ดูนะฮะอันนี้คือแบบความเร็วจริงมัน700นะผมไม่สโลท่านผู้ชมมองไม่ทันแน่ๆครับดูความเร็วทางขวานะฮะ700 800 900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วฮะ มาบอกเลยว่าความเร็วของเขานี่หนีแบบว่าค้อนได้สบายฮะ อ้าวเฮ้ยอ้าว อ๋อล้อมันหลุดครับเร็วจัด แรงจัดขับแรงจนล้อแตกนะผู้ชม มันแรงจนล้อแตกนะผู้ชมฮะคันนี้โอ้โห แรงจริงฮะ รถคันนี้ไม่เหมาะจะเอามาเล่นนะ <laughs> มันแรงไปนะผู้ชมแรงจนล้อแตกอ่ะ โอ้โหไม่เหมาะครับวันนี้ เมื่อ part ที่แล้วผมชอบรถคันนี้มากนะผู้ชมจำได้ไหมฮะ นี่มันซิ่งฮะโอ้โหกระดก ว่าทางตรงแบบนี้สบายฮะ ความเร็ว376กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ400แน่ๆมาดูกันนะจะหลบคอรอดหรือไม่ตุ๊ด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 เฮ้ยบัว จังจังครับท่านผู้ชม โอ้โห ซากไปทรงเลยฮะ โอ้โหตบแรงมากโอ้โหจมน้ำไปฮะ อุ้ยเห็นไหมมันตบโคตรโหด เอาเรื่องมากครับ จบมารอบนี้มาลองรถเมซิ่งกันบ้างฮะติดโทโบด้วยนะคันนี้ทำเป็นเล่นไป ไปโลกอ่อนเอาละฮะความเร็วโอ้โห200กิโลเมตรต่อชั่วโมงต้องมาแล้วฮะจังหวะนี้เรียบร้อยฮะ200เรียบร้อยแล้วฮะ โอ้โหเร็วมากตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดรอดไม่รอดนะ เฮ้ยขอนตุ๊บแน่ โอ้ยโอ้ขอนเบี้ยวเลยนะผู้ชม ว้าย ดูค้อน <laughs> ค้อนถึงกับบานออกเลยนะผู้ชม โอ้โหมันแรงจัดนะ โอ้โห โอ้โหลงน้ำไปที่เรียบร้อยฮะ ท่านผู้ชมกำลังสงสัยใช่ไหมฮะว่าถ้าเป็นไอ้รถที่อึดที่สุดคันนี้นะฮะโดนตกไปมันจะเป็นไรหรือเปล่าที่ผมสงสัยเหมือนกันนะฮะว่าค้อนเนี่ยนะฮะมันทำอะไรไอ้รถดาวอังคารนี้ได้หรือเปล่านะครับมาลองดูว่ากันนะรถคันนี้เหนียวมากนะถ้าใครดูผมตั้งแต่แรกๆท่านผู้ชมจะรู้ว่ารถคันนี้เหนียวมากเหนียวจนแบบว่าไม่แน่ใจจะทำร้ายมันได้หรือเปล่าอ่ะนะฮะ ความเร็ว130ครับแหมไปได้เรื่อยๆฮะไม่แรงมาก เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเหนียวเหนียว เหนียวมาก โอ้โหโดนตบทีไหม โดนตรงนู้นปุ๊บโอ้ กดเลยฮะเฮ้ยมันเหนียวเนี่ยค้อนถึงกับชะงักหยุดเลยนะผู้ชม เฮ้ย ยางแตกหลังยุบครับโอ้โห เฮ้ยไม่ถึงกับพังพินาศนะแต่พังเยอะเหมือนกันนะ จริงๆนั้นก็พังเยอะมากนะฮะโอ้โหค้อนเคิร์นเบี้ยวหมดฮะ โอ้โห เหนียวแค่ไหนก็พังนะฮะ ท่านผู้ชมฮะรอบนี้เป็นรถเกษตรกรกันบ้างนะครับเรามาดูกันว่ารถเกษตรคันนี้จะโดนตบแล้วเป็นยังไงนะครับเป็นรถเกี่ยวข้าวนะฮะซึ่งหาดูในไทยได้ค่อนข้างยากไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะซึ่งในไทยจริงๆแล้วผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับแหมระบบมันดีมากเลยนะเกี่ยวปุ๊บเกี่ยวปุ๊บบดเสร็จแล้วปล่อยลงรถ10 ล้ออีกคันหนึ่งได้เลยนะฮะผมเคยเห็นในต่างประเทศเขาทำกันนะสำหรับรถเกี่ยวข้าวแบบนี้นะแต่ซึ่งในไทยเรา ไม่แน่ใจมีหรือยังนะครับก็อาจจะยังไม่มีก็ได้หรือผมอาจจะยังไม่เคยเห็นก็ได้นะครับถ้าในไทยมีแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม เป็นรถที่แบบว่า ครบครันในเรื่องของ การทำเกี่ยวข้าวนะฮะรถที่สุดยอดมากๆมาเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาดูว่ามันตกแล้วมันจะอึดหรือเปล่านะฮะ ความเร็วอาจจะช้านิดนึงฮะ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเอาจริงแล้วพระอาทิตย์ตกดินไม่รู้จะถึงหรือเปล่า <laughs> อ้าวมาลองดูฮะ โอ้มาแล้วฮะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอ้โหเฉียวครับจังหวะนี้ครับโดนค้อนทุบมาดูกันนะอาจจะ slow motion นิดนึง เอาเว้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วฮะ เฮ้ยอุ้ยยางไปก่อนเลยจ้า โอ้โหเอาเฮ้ยเฮ้ยกระเด็นลงน้ำเฮ้ยโอ้โหยังอยู่ยังอยู่ โอ้ย ยางไปหมดเลยฮะ ยังขับได้อยู่อีกเหรอเนี่ย โอ้โห อุ้ยอุ้ย โอ้โหตบ ถือว่าอึดนะฮะรถคันนี้ตบแรงขนาดนั้นก็เป็นไม่เยอะมากนะครับเอาแค่ยุบถึงจุดหนึ่งนะฮะมาลองดูรถดับเพลิงกันบ้างกันนะผู้ชมฮะโอ้โห โอ้โห มันเหมือนคล้ายๆรถดับเพลิงมันเหมือนแบบว่ามันเป็นรถที่ต่อบันไดปีนขึ้นไปบนตึกอะไรเงี้ยนะไม่แน่ใจว่าใช่รถดับเพลิงหรือเปล่านะฮะ ซึ่งลักษณะมันคล้ายมากๆนะฮะผมไม่ชัวร์เหมือนกันมาลองดูฮะค้อนตบนี่จะกระจุยกระจายหรือไม่ รถคันนี้จริงแล้วโหลดมานานมากแทบไม่ได้เล่นเลยนะฮะ เอาละเตรียมตัวฮะ โอ้โห โอ้โหเอาละ ตุ๊ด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  โอ้โหเอาฮะ บัวไหม เฮ้ยอันแรกรอดครับผม อันนี้รอดหรือไม่ อุ้ยโดนเช็ดเช็ดครับผม โดนเช็ดเช็ดโอ้โหบันไดหลุดไปแล้วจ้า อุ้ยโดนตัว โอ้โหเข้าไปกระเด็นเลยฮะ อ้าว เลย ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวรอบนี้จะลองไปพร้อมกัน3คันเลยนะครับว่าจะไปได้หรือไม่เนี่ยฮะ โอ้คันที่2ขับช้ามากฮะ มาลองดูกันนะฮะว่าโดนสหายที่ตามมาจะเละด้วยหรือเปล่า โอ้โหโอ้โห ปิ้วโว้ยรอดไปหนึ่งครับ เรียบร้อยฮะอันนี้รอดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมรอดแล้วต่อไป เฮ้ย โอ้ยนี่ขนาดเช็ดๆนะครับ โอ้โหคือหมุนติ้วเลยอะ โอ้ดูลูกน้องผมดูลูกน้องผม SUV รอดว่ะ อุ้ยตรงนู้นไม่รอดครับกระจุยเลย อุ้ย ไอ้คันสีแดงจะรอดหรือไม่ ท่านผู้ชมดูนะฮะ ท่านผู้ชมดูนะฮะ ด่านสุดท้ายครับถ้ารอดคือนายแน่มาก เฮ้ยว้าวโอ้ยตัวคนกระเด็นกระดอนนะ อุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง คนหายไปไหนวะเนี่ยโอ้โหคนบู้หมดแล้วฮะ ตกน้ำไปเลยจ้า นู่นไอ้นั่นกระเด็นลงน้ำเรียบร้อยฮะ โอ้ โหนี่ลงน้ำโอ้โหไอ้นี่ก็ลงน้ำไปเรียบร้อยแล้วฮะ ท่านผู้ชมฮะรอบนี้ครับโอ้โหเดี๋ยวผมเอารถบ้านมาด้วยนะฮะอันนี้เป็นรถบ้านแบบว่าแต่งซิ่งมีล้อเท่ๆด้วยนะฮะมา โอ้โห ลองดูครับว่ารถบ้านโดนตบจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ไม่เคยไม่ค่อยเคยขับอย่างนี้นะท่านผู้ชมฮะเอากระบะแล้วรถลากไปด้วยนี่ เป็นอะไรที่หนักมากนะฮะ ไปฮะลองดูกันว่าจะเป็นยังไง พันแมนเอาละฮะท่านผู้ชมฮะ ความเร็ว109 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาละฮะมาดูกันนะว่าท่านผู้ชมจะรอดไหม เฮ้ย มาแล้วจ้าคอนบัว เกี่ยวรถบ้านไปก่อนเลยฮะ โอ้โห ถังกงถังแก๊สยังอยู่ดีแม่ซ้ำอีกทีไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โหไปก่อนแล้วฮะแต่รถกระบะเรายังอยู่ดีครับผม แม่หมุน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  อุ้ยอุ้ยดิฟดิฟฮะ โอ้โห รถกระบะปลอดภัยแต่รถบ้านไปก่อนละจ้าโอ้โห คุณผู้ชมฮะรอบนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปด้วยกัน2ขบวนนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวดูกันนะฮะ ว้าเอาเว้ยเอาเว้ยเพิ่มเยอะอีกหน่อยฮะ ไปครับท่านผู้ชมฮะ โอ้โหซิ่ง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  โอ้โหมากันเยอะฮะงานนี้มาเป็นขบวนการ เอาแล้วท่านผู้ชมฮะ2ตู้นะครับรอบนี้อุ้ยเร็วมากรถคันนี้สมรรถนะในการลากจูงนี่ดีมากเลยครับเนี่ยพอเร็วก็18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ เอาละฮะจังหวะนี้ครับ ฟุบ slow motion เลยฮะ ผมจะมาดูกันนะว่าจะรอดหรือไม่นะ เอามุมไหนดีสวยๆท่านผู้ชมฮะ มาแล้วจ้ารถกระบะ อุ้ยกระบะหายบ้านหายไปหน่อยนึงฮะ โอ้ย โอ้โหไม่ดีไม่โดนตบครับผม เออแต่บ้านหลังที่สองยังอยู่นะฮะรถบ้านหลังที่สองยังอยู่ เอาละฮะจังหวะนี้สโลว์กันยาวๆฮะ เอ้ยเช็ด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  โอ้รถกระบะแบบ รีบแล้วฮะ ดูฮะจะโดนไหมรอบนี้ ไปฮะโอ้มันล่าครับท่านผู้ชม โอ้โห กระบะนี่คือถอดออกไปเลยนะฮะ อันแน่มันยังขับได้อยู่นะท่านผู้ชมฮะ อันแน่ <laughs> เฮ้ยมันยังขับได้อยู่เว้ย เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยยังปกติฮะแหมแค่โดนตัวโคลงนะแต่เครื่องยังอยู่ดีนะฮะแหมรถบ้านยังไปได้อยู่ฮะ ล้อเลยยังอยู่ครบครับผม <laughs> แค่ไม่มีหลังคาแค่นั้นเอง โอ้มันเอาเรื่องเว้ยรถคันนี้ ผมนี่อย่างชอบเลย ดูดิฮะแหมสมรรถนะเขาดีมากนะคันนี้ คัสซียังไม่เบี้ยวนะถึงขับได้อยู่ เอาเรื่องมากเลยมาท่านผู้ชมฮะรอบนี้เดี๋ยวเป็นรถโฟร์วีลกันบ้างฮะแหม ไปเลยฮะไปดูกันนะว่ารถโฟร์วีลดวงตบจะเป็นยังไงนะฮะ ผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วยกันด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดการเตือนคลิปใหม่ๆนะครับครั้งหน้าลงคลิปอีกได้มีอะไรจะได้ดูอีกนะครับผมจะได้แจ้งเตือนท่านผู้ชมกันเลยเอาละ รถโฟร์วีลนี่ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ โอ้ยไม่เดิน เอาใหม่ฮะ ท่านผู้ชมฮะมาดูกันว่าจะรอดไหม อุ้ยรอดฮะ เอาเรื่องเว้ย เอาสุดท้ายท่านผู้ชมฮะถ้ารอดนี้ได้คือ เอา ยางไปก่อนเช่นเคยครับแม่ โอ้โหเหลือล้อเดียวเอาสิเอาโอ้โห เอาเรื่องมากครับ ล้อเดียวจะขับยังไงครับเนี่ย <laughs> ขับไม่ได้นะโอ้โห เดี๋ยวนะผู้ชมผมเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยว <laughs> ไอ้รถนี้มันขับได้ด้วยเหรอ อันนี้ไม่รู้เพิ่งรู้มันเลี้ยวได้ด้วยว่ะ โอ้โหท่านผู้ชมฮะ รถในห้างนะครับ เป็นรถเข็น <laughs> แบกแตงโมมาจากไกลฮะท่านผู้ชมฮะจังหวะนี้ครับผมแม่ไม่น่าเชื่อฮะ วิวรถแตงโมมาตะไกล ขับได้ด้วยเฮ้ยโอ้ยกระเช้าครับแม่โดนตีไปแตงโมกระจายเต็มถนนเลยจ้า นี่ยังโดนไม่จังนะครับเนี่ย โอ้โหนึกกับเปรี้ยวเลยเดียวเชียวเทแตงโมกระจายออกมาเลยเดียว <laughs> รถแบบนี้มันก็ขับได้ด้วยเหรอ โอ้โหมันแรงด้วยนะประเด็นเรายังไม่ลองแดกซิ่งคันนี้ของเรากันเลยนะท่านผู้ชมฮะแหมเป็นรถที่บานที่สุดในบรรดารถทุกคันแล้วนะฮะ ความเร็ว300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงแน่ๆ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลองวัดความเร็วตรงนี้กันบ้างดีกว่านะผู้ชมอยากดูไหมว่ารถแต่ละคันในความเร็ววิ่งกันได้ขนาดไหนนะถ้าอยากวัดความเร็วผมบอกว่าต้องด่านนี้เท่านั้นนะฮะแต่ด่านนี้ฮะเร็วแรงทะลุค้อนด้วยนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว เฮ้ย รถเฉย เร็วจัดอะเร็วจัดจนค้อนตกไม่ทันนะ ดูฮะดูฮะ โอ้มันก็ค่าเอียงมาทางซ้ายฮะ ความเร็วตันอยู่ที่ประมาณ345 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ แรงมากนะฮะ นี่คือเครื่องตันสุดๆแล้วนะ โอ้โหไหนลองเบรกสิ โอ้โห โอ้โหเบรกไกลมากนะผู้ชม เบรกไกลมากฮะ มันจะระเบิดไหมครับเนี่ยเบรกอยู่ เดี๋ยวเครื่องมันฮีแล้วป้งมากดูเหลืองๆขึ้นฝั่งซ้ายไหมฮะมันเหมือนจานเบรกจะเริ่มมีปัญหานะ โอ้โห แรงมากเดี๋ยวไม่ได้ลองรถคันนี้เลยฮะ ล้อมันแบะๆว่ะ ไม่เท่าไหร่ครับเรื่องความแรงเฉยๆมากครับ อันนี้พูดตามตรงว่าเฉยๆมาก เอาละฮะ มาดูโดนตบจะเฉยๆหรือเปล่า ทรงนี้ไม่น่าหนีรอดนะฮะคอนี่ยังไงก็ต้องโบโบแน่เพราะความเร็วแบบมันไม่ได้เยอะจนกระทั่งแบบว่าหลบคอนได้นะฮะ ความเร็วมันอยู่ในระดับปานกลางครับที่แบบว่า โดดคอนแน่ๆครับผมอุ้ย เรียบร้อยโอ้โห อุ้ย ยืดกันเลยทีเดียวเชียวฮะ ดูรถโทโบคันนี้ดีกว่านะผู้ชมฮะเป็นรถโบราณที่ติดโทโบคันหนึ่งที่ซิ่งมากๆนะที่ผมเล่นบ่อยมาก ไปฮะ โอ้โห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 เอาแล้วฮะ มาดูกันฮะจะเป็นยังไงฮะ คือไม่อยากใส่เทอร์โบมากครับเดี๋ยวมันคุมไม่อยู่ถ้าใส่มันจะปุ๊บเนี่ยใส่แล้วฮะแต่ใส่ในฉาก slow motion นะผู้ชมอาจจะมองไม่ทันโอ้โหเลยเนี่ยมันหนีค้อนเร็วมากฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะแม่เทอร์โบมันดีอย่างนี้นี่เอง วิ วิ เฉียวไปเฉียดมาฮะ เฮ้ยค้อนข้างหน้าไม่น่ารอดนะ เฮ้ยเอ้า ถอดโอ้ย เรียบร้อย โอ้โหโอ้โหล้อโอ้โห ได้ล้อเกี่ยวไว้ครับแม่ ของจะตกอยู่แล้ว มาลองกันนะท่านผู้ชมฮะรอบนี้เป็นรถรับส่งนักเรียนนะฮะ แหมผมว่าอยากลองแลกกับรถคันนี้มานานแล้ว ไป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  ฟิวดูฮะคันนี้นะฮะปกติจะบินหนีได้ รอบนี้รอดหรือไม่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้โหมันเกี่ยวขึ้นยอกเลยครับ หัวสูงมาก <laughs> เกี่ยวค้อนเหมือนแบบทำให้ค้อนหยุดเลยอะ โอ้โหกระโดดมาสูงจัดโอ้ยเกี่ยวค้อนเลยเว้ยเฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนี่มันอะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห ติดค้อนกันเลยทีเดียวเชียว แม่มันแรงจริงๆอะใส่โทโบไปด้วยอะ โอ้โหโดนตบแล้วตบอีกโอ้โหเกมถึงกับค้างเลยทีเดียวเชียว ซึ่งผมจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่ารถที่จะรอดการทดสอบของค้อนคันนี้ได้คือต้องเป็นรถที่เร็วมากๆแรงแบบจี๊ดเลยอะนะครับแรงจริงๆนะครับถึงจะรอดสำหรับด่านนี้ โอ้โหให้ได้รอบมันก่อน โอเคไปฮะ ตรงมาก ตรงมากตรงมาก <laughs> ตรงมากแม่งพลิกเลยเฮ้ยตรงมาก ตรงค้อนนี่ครับจังหวะนี้อ้าว เต็มเต็มฮะโอ้โหกระเด็นขึ้นฟ้าเลยแรงจัด โอ้โหค้อนตบกระเด็นแรงมาก อุ้ย ลงน้ำไปหนึ่ง EA ผมเพิ่งรู้ว่ามันใส่เทอร์โบได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะลองดูฮะ โอ้โหแรงฮะโอ้โหแรงจริง แรงจริง ทะลุไปเลยลูกโอ้โหไม่มีอะไรหยุดเขาได้จริงอะ <laughs> เฮ้ยมันแรงไปเอามาเอามาเอามา มันแรงจริงนะผู้ชม ถ้าใส่เทอร์โบนี่คือแรงมาก ไปฮะ ไปฮะ โอ้โหนี่ไปแบบ slow motion เอาอุ้ยโดนเช็ดหลังคาครับ นี่คือถ้าแบบไปแรงๆคือผมบอกเลยว่าค้อนเอาไม่อยู่นะตามไม่ทันจริงๆฮะ นี่โดนเช็ดแค่หลังคาเห็นไหม โอ้โห นี่โดนแค่หลังคาเลยทำให้เสียทรงนะครับ มันเลยหลังจากนั้นเกิดคือเป็นอุบัติเหตุของรถคันนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปแบบผ่าคอไปเลยนะท่านผู้ชมนะ ไปแบบว่าไม่ slow แล้วนะผมจะแบบผ่าไปด้วยความเร็วเลยนะท่านผู้ชมดูครับว่าจะรอดหรือไม่รอด อุ้ยไม่รอดว่ะ <laughs> ผมอยากไปแบบให้แบบมันฟึบแล้วมันรอดไปเลยมันจะได้ไหมขอลองอีกทีหนึ่ง ไปฮะ ไปฮะความเร็ว400กว่า อุ้ยรอดนะรอดเมื่อกี้รอดแต่ก็เสียทรงฮะ ยากนะ โอ้โห โอ้ความเร็วอ่ะ500กว่านะท่านผู้ชมนะ นี่คือ slow motion แล้วเหมือนไม่ได้ slow เลยฮะมันเร็วมากๆเลยนะ นี่คือผมเร่งเครื่องตลอดนะ จริงๆแล้วรอดนะคันนี้เอาขับจริงๆแล้วโอ้โหคือโอ้โหรอดว่ะ รอดนะอันนี้ยอมรับเลย ความเร็วคือแบบ control ไม่อยู่อ่ะโอ้โหยางแตกอ่ะมันเร็วจนยางแตกอ่ะท่านผู้ชม สุดจัดภาพถึงกับ bug อ่ะ โอ้โหถ้าความเร็วเกิน500 ถึง 600เมื่อกี้คือยางแตกเลยเหรอวะ พอแล้วฮะ มันแรงมากท่านผู้ชม ภาพบั๊กเลย มาดูรถสะอื้นกันบ้างครับท่านผู้ชมฮะ โอ้โหขับโอ้นอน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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กูยังไม่ได้เลี้ยวอะไรมึงเลยเนี่ย เอาอะไรกระเด็นไปวะนะโอ้โหต้องฟันยาวไปนู่นเลยท่านผู้ชม นี่ไม่ได้ขับอะไรเลยเนี่ย นี่ขับยากมากฮะโอ้โหโอ้โห โอ้โหจะขับได้ไหมเนี่ย เอากูไปเล่นมึงแล้วก็ได้เวนขับยากขับเย็นเหลือเกิน โอ้นี่ก็เหมือนกันคล้ายๆกันเหรอ โอ้แต่ขับดีกว่าครับ เสียงเหมือนหนูเลยนะผู้ชม โอ้น่าจะลอยแล้ว เฮ้ย รอดเลยอ่ะ กูแต่เร็วมาก ขับหน้าลอยนะฮะ นี่ยังไม่ได้ใส่น็อตนะ ใส่ด้วยอ่ะ มาเร็ว500เป็น600ครับโอ้โหไฟแลบออกจากตูดเลยนะผู้ชมแรงมาก โอ้โห700แรงกว่าซุปเปอร์คาร์ครับ ล้อยังอึด โอ้โหเร็วมาก709โอ้ย700กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ เร็วมาก นี่คือเครื่องอยู่ตัวแล้วนะ เลี้ยวได้ด้วยนะฮะ control ได้อยู่นะฮะ มันเหมือนมันลู่ลงอากาศด้วยฮะ ความเร็วนี่คือสุดยอดมากเลยนะ โอ้โหด้วยฮะผ่านลงมาปุ๊บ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 ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมผมปะเนี่ยเครื่องมันดังมากเลยอ่ะ โอ้โหเร็วเร็วมากครับ เร็วจริงๆ โอ้ทางสิ้นสุดอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหลองเบรกดิ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเบรกใช้ระยะไกลมากนะท่านผู้ชม โอ้ย อันนี้คือเบรกแล้วนะฮะ โอ้โห โอ้โห ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่แบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยนะคันนี้สุดมาก วันนี้เอาคร่าวๆแค่นี้พอท่านผู้ชมฮะแล้วส่งท้ายด้วยรถ2ชั้นคันนี้แล้วกันนะฮะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ที่เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปหน้าอยากดูอะไรในเกม BeamNG.drive คอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะ เมื่อกี้แรงจริงผมชอบมากเลยกันเมื่อกี้นะฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันด้วยถ้ากดแชร์ให้ก็ขอบพระคุณมากครับอย่าลืมกด subscribe ต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการรับเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งหน้า เอาละฮะ มา2ชั้นเว้ย โอ้ย ถอดกันเลยทีเดียวเชียวโอ้ยนนเกี่ยวค้อนเกี่ยวไปนู่นละ นี่ลงน้ำไปเลยจ้า โอ้โห เอาเรื่องอะ